รับรู้ถึงการปรากฏตัวของเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณผ่านสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขากำลังมาเยี่ยมคุณ ทูตสวรรค์มักแสดงตนให้เป็นที่รู้จักด้วยวิธีที่ละเอียดอ่อนนี่เป็นวิธีหนึ่งที่พวกเขาสื่อสารให้คำแนะนำการดูแลและการปกป้องสัญญาณบางอย่างที่ควรมองหาได้แก่ ตัวเลขซ้ำ การดูลำดับตัวเลขเช่น หนึ่ง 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 สอง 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 สาม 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 เป็นต้นอาจเป็นสัญญาณจากเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณพวกเขาทำเช่นนี้เพื่อให้คุณมั่นใจว่าพวกเขาอยู่ใกล้และคอยดูแลคุณอยู่ให้ความสนใจกับตัวเลขที่ดูเหมือนจะติดตามคุณตลอดทั้งวัน ตามหาขนนก ขนสีขาวเป็นสัญญาณที่พบบ่อยที่สุดอย่างหนึ่งของการมาเยือนของเทวดาผู้พิทักษ์การได้เห็นพวกเขาโดยไม่คาดคิดโดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่ธรรมดาบ่งบอกถึงการปกป้องจากสวรรค์นอกจากนี้ยังบ่งบอกว่านางฟ้าของคุณกำลังแจ้งให้คุณทราบว่าพวกเขากำลังฟังคำอธิษฐานของคุณ เพนนีและเหรียญบางคนรายงานว่าพบเหรียญสุ่มเช่นเพนนีและเหรียญสลึงหลังจากสวดมนต์และขอให้เทวดาผู้พิทักษ์ของพวกเขาแสดงสัญลักษณ์การปรากฏของพวกเขาเหรียญทำหน้าที่เป็นทั้งการตรวจสอบและเป็นเครื่องเตือนใจว่านางฟ้าของคุณอยู่ใกล้แล้ว นอกจากสัญญาณที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้แล้วเทวดาผู้พิทักษ์ยังได้รับเครดิตในการแทรกแซงที่น่าอัศจรรย์และเหตุการณ์ช่วยชีวิตอีกด้วยตัวอย่างเช่น รอดพ้นจากอุบัติเหตุคุณเคยรอดพ้นอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นอย่างหวุดหวิดหรือไม่ หลายคนเชื่อว่านี่เป็นผลงานของเทวดาผู้พิทักษ์ของพวกเขาไม่ว่าจะขับไล่พวกเขาออกไปในนาทีสุดท้ายหรือทำให้พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองทันเวลาดูเหมือนว่าเหล่าเทวดาผู้พิทักษ์จะเข้ามาแทรกแซงภัยพิบัติอันใกล้นี้ สัญชาตญาณเกี่ยวกับอันตรายบางครั้งเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณจะสื่อสารกับสัญชาตญาณของคุณเมื่อคุณตกอยู่ในอันตรายคุณอาจรู้สึกอยากหลีกเลี่ยงพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งใช้เส้นทางอื่นเพื่อกลับบ้านหรือเลื่อนแผนออกไปการฟังสัญชาตญาณเหล่านี้สามารถช่วยคุณให้พ้นจากอันตรายได้ นางฟ้ากู้ภัยมีเรื่องราวในชีวิตจริงมากมายเกี่ยวกับเทวดาที่เข้ามาแทรกแซงและช่วยชีวิตผู้คนจากสถานการณ์ที่คุกคามถึงชีวิตวิธีการของพวกเขาอาจมหัศจรรย์ได้ตั้งแต่การหันเหภัยพิบัติทางธรรมชาติไปจนถึงการอุ้มรถที่กำลังจะชนเมื่อต้องเผชิญกับอันตรายร้ายแรงเทวดาผู้พิทักษ์ก็มีหนทางที่จะไปถึงได้ตรงเวลา แม้ว่าการปรากฏตัวของพวกเขาจะดูบอบบางแต่เหล่าทูตสวรรค์ก็แสดงสัญญาณของการดูแลและการปกป้องของพวกเขาทุกที่การสังเกตและเห็นคุณค่าหมายสำคัญเหล่านี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณใกล้ชิดกับผู้พิทักษ์จากสวรรค์มากขึ้น การแสดงความขอบคุณต่อเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อนำทางและปกป้องคุณแม้ว่าพวกเขาจะไม่ต้องการสิ่งตอบแทนแต่การแสดงความขอบคุณสามารถกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นขึ้นและช่วยให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกับทูตสวรรค์นำทางของคุณมากขึ้น ต่อไปนี้เป็นวิธีแสดงความขอบคุณที่เรียบง่ายแต่มีความหมาย คำอธิษฐานขอบคุณหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการขอบคุณเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณคือการอธิษฐานจากใจจริงคุณสามารถอธิษฐานขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่นางฟ้าของคุณทำและสำหรับพรในชีวิตของคุณแม้แต่คำว่าขอบคุณธรรมดาธรรมดาก็สามารถช่วยได้มากจัดสรรเวลาในแต่ละวันหรือสัปดาห์เพื่อสนทนาอย่างใกล้ชิดกับนางฟ้าของคุณผ่านการอธิษฐาน ข้อเสนอการถวายของเล็กๆน้อยๆเป็นอีกวิธีหนึ่งในการแสดงความขอบคุณและรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับเทวดาผู้พิทักษ์วางดอกไม้สดเทียนหอมคริสตัลตุ๊กตาเทวดาหรือสิ่งของที่มีความหมายอื่นๆบนแท่นบูชาหรือจุดพิเศษอื่นๆขณะที่คุณถวายเครื่องบูชาจงแสดงความขอบคุณในใจ พิธีกรรมและพิธีการการสร้างพิธีกรรมเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการให้เกียรติเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณจุดเทียนและกล่าวคำอวยพรเต้นรำสร้างงานศิลปะหรือทำพิธีกรรมอื่นๆเพื่อรับรู้ถึงการปรากฏตัวของนางฟ้าของคุณจัดพิธีกรรมในโอกาสต่างๆเช่นวันเกิดวันหยุดวันครบรอบหรือวันขึ้นค่ำ การปฏิบัติในชีวิตประจำวันความกตัญญูสามารถแสดงออกผ่านการกระทำง่ายๆในชีวิตประจำวันสร้างนิสัยในการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการขอบคุณเทวดาผู้พิทักษ์สำหรับคำแนะนำอย่างต่อเนื่องนั่งสมาธิกับความรู้สึกซาบซึ้งพูดคุยกับนางฟ้าของคุณตลอดทั้งวันกล่าวคำขอบคุณก่อนเข้านอนในแต่ละคืนการดำเนินชีวิตด้วยทัศนคติแห่งความกตัญญูช่วยให้คุณตระหนักถึงการปรากฏตัวของเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณ การแสดงความขอบคุณจะทำให้คุณและเทวดาผู้พิทักษ์นึกถึงความผูกพันพิเศษที่คุณมีร่วมกันแม้แต่การแสดงความรู้สึกขอบคุณเล็กๆน้อยๆก็กระชับความสัมพันธ์ของคุณทำให้หัวใจของคุณเบาขึ้นและช่วยให้คุณจำนางฟ้าที่อยู่เคียงข้างคุณได้ ฉันสามารถตั้งชื่อเทวดาผู้พิทักษ์ของฉันได้ไหม ความคิดในการตั้งชื่อเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณเป็นความคิดที่เกิดขึ้นจากประเพณีและความเชื่อทางจิตวิญญาณบางอย่างแม้ว่าจะไม่มีการกล่าวถึงอย่างชัดเจนในตำราทางศาสนาแต่บางวัฒนธรรมก็ได้นำแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการตั้งชื่อให้กับผู้พิทักษ์และมัคคุเทศก์นำทางของคุณมาใช้ ตัวอย่างเช่นในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกการตั้งชื่อเทวดาผู้พิทักษ์นั้นเกิดขึ้นจากประเพณีปากเปล่าซึ่งน่าจะมาจากสถานที่ที่การตั้งชื่อลูกๆของคุณตามเทวดาเป็นเรื่องปกติบางคนเชื่อว่าการตั้งชื่อนางฟ้าของคุณจะสร้างความรู้สึกผูกพันและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นบางคนบอกว่าทูตสวรรค์มีชื่อที่พระเจ้าตั้งไว้แล้วแต่ชื่อเพิ่มเติมสามารถทำให้การสื่อสารรู้สึกเป็นส่วนตัวมากขึ้น หากการตั้งชื่อเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณสอดคล้องกับความเชื่อของคุณกระบวนการก็สามารถทำได้ง่ายๆจัดเวลาเงียบๆไว้เพื่อใคร่ครวญชื่อที่รู้สึกว่าถูกต้องการขอคำแนะนำจากนางฟ้าของคุณในระหว่างกระบวนการนี้ถือว่าเหมาะสมสามารถเลือกชื่อได้ตามความหมายคุณสมบัติที่เป็นตัวแทนหรือเพียงเพราะโดนใจ หลายคนเลือกใช้ชื่อเทวทูตแบบดั้งเดิมเช่นกาเบรียล ราฟาเอล ยูเรียล เอเรียล อัสราเอล หรือชื่อมนุษย์ทั่วไปแต่ชื่อใดๆแม้แต่ชื่อที่คุณประดิษฐ์ขึ้นก็สามารถใช้ได้หากเลือกอย่างมีสติ สิ่งสำคัญคือการเลือกชื่อที่เสริมพลังความเชื่อทางจิตวิญญาณของคุณเกี่ยวกับเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณพิธีกรรมนี้จะทำให้คุณรู้สึกถึงความเชื่อมโยงลึกซึ้งยิ่งขึ้นแต่อย่าลืมพิจารณาอย่างรอบคอบว่าการปฏิบัตินั้นสอดคล้องกับกรอบความเชื่อของคุณหรือไม่ ด้วยแนวทางที่เปิดกว้างและแสดงความเคารพการตั้งชื่อเทวดาผู้พิทักษ์อาจมีความหมายสำหรับผู้ที่มีความเชื่ออนุญาต เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาฮู ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็ก